ลงทะเบียนซิมแล้วเขาเฮ็ดช่อง
แล้วก็สั่งซอง
YouTube มันเรียบร้อยเนาะเพราะว่าช่อง
แม่
YouTube เพิ่นสร้างมาแล้ว1 2 3 4เดือนที่4แล้วตาย
หนึ่ง
ไปเด้อบ่บัดนี้ ขึ้นใหม่ไปเลยโอ้เสียนไปสาวลาวเว้ย โอ้ สุดยอดอีหลีครับ โอ้โห
มันห่างเนาะมันอัดสามมันอัดสองบ่ได้
เป็นจะขี่3คนครับ บอกว่าขี่ก็ไอ้ผู้หนึ่งนะ
บ่
<laughs> นี่แหละครับชีวิตสาวลาวครับสุดยอดอีหลี ซิมโทรศัพท์บ่มีบ่ โอ้
บ่มีเบิดเลยจ้ะ
เรียบร้อย ตายสากมากนี่แหละครับอุปสรรคของเพิ่นครับเห็นบอกทุกคนว่าง่ายครับบ่ได้ง่ายเลยครับการเฮ็ดแต่สิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างครับ
น่ะ
<laughs> หน้า
เรียนตู้ก็พอเช็ดตู้
ตาแต่ละสวัสดีครับสวัสดีครับกับบรรยากาศตอนสวยๆครับกับบ่สวยดอกครับตอนบ่ายแล้วล่ะครับแดดล่มล่มตกครับหรือว่าพายุเข้าครับ กับฟ้ามืดครับ ตอนนี้เฮาสิไปไสกันน้องนาย
ไปสวนซาวเจลไปหาคุจิโร่
ก่อนที่จะไปขุดจิรอสิไปเฮ็ดหยัง
สิไปเขาเอิ้นหยังว่าสั่งซ่องให้ข่อย
ลงทะเบียนซิม
ลงทะเบียนซิม
ลงทะเบียนซิมแล้วเขาเฮ็ดช่อง
แล้วก็สั่งซ่อง
YouTube มันเรียบร้อยเนาะเพราะว่าช่อง
แม่
YouTube เพิ่นสร้างมาแล้ว1 2 3 4เดือนที่4แล้ว
บ่เห็นได้กันจักอัน
ยังบ่ประสบความสำเร็จครับตอนนี้ก็สิเฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จครับเพราะว่าผมก็บ่ค่อยได้มีเวลามาครับก็เทินได้มาแล้วก็น่าจะมีมื้อนี้แหละอีกมื้อหนึ่งถ้าบ่แล้วก็คือพุ่นล่ะถ้าเป็นเดือนหน้าเดือนใหม่
บ่ได้เขาก็บ่เฮ็ดเลยนะพี่น้อง YouTube ฝากไว้ให้คิดข่อยสิบ่เฮ็ดเลยจะ
บ่เฮ็ดจั่งใดคนถามหาบ่อึดบ่อยากคนมาคอมเมนต์ในช่องอ้ายก็บ่อึดบ่อึดถามหานี่น่านี่น่าอยู่มื้อใดสิไปเพิ่นว่า
คิดฮอดก็อดเอาเข้าบ่หายังอดได้โอ้ย
FC เจ้าหั่น
โอ้โหไปก็ให้ได้ซะเนาะ YouTube ข่อยมันสร้างบ่ได้
อะโกย
ถ้าเฮ็ดได้เดี๋ยวข่อยสิถ่ายคลิปลง
เฮาสิไปทางใดทางเก่าน่ะบ่
50,000 ทางเก่านั่นแหละ
ลัดป่าลัดดงไปหา
ขับรถดีๆเด้อเขาย้านรถจะล่ม
ไปครับขับตามเพิ่นไปนะครับจักเพิ่นสิพาไปไสนะครับเพิ่นว่าสิพาไปลงทะเบียนซิมครับบ้านน้อง
เจ้ว
เจลบ้านนากอยเนาะ เมือง
แกสอน
ไกสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต
น่ะ
เป็นคนละเมืองของกับบ้านนี้เนาะก็จะ
สุดบ้านทางย่างนี่สุดจำพรอยู่นี่
เป็นบ้านสุดท้ายสุดจำพร
ย้อนกับสุดไกสอนอยู่หั่น
บ้านเจลกับสุดไกสอนสุดคือกันก็เป็นรอยต่อกับบ่ไกลกันแฮง
บ่ไกลประมาณ 5-6 ลัก
ก็ประมาณ 50 ลัก
50 ลัก 5-6 ลัก
5-6 ลัก ไปสั่นไปมันสิค่ำฝนสิมาฝนสิห้ำก่อนไป อีเด้ออีเดิงไปครับ ไปครับชมความน่ารักของน้องๆครับไปเล่นไปหัวไปนำกันครับพอได้ยิ้มครับ ฝนตกฝนลงครับทางก็สิเละจักหน่อยครับ ไปไสบัดนี้ เอาไปนะพุ่นบ่ โอ้ยลัดเหือนเข้าไปลุ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ฝนหูทางครับ ฝนตกก็สิลำบากแน่จักหน่อย ตัวหูว่าเขากันหยังออกเนี่ย
กันงัวกันไปพาไป
<laughs> แสดงว่าพวกเจ้าเป็นงัว <laughs> ได้อยู่บ่ได้
เอาไว้นะ เอาไปเอาไทยไปห้ามทำทานลูกไข่
กันงัวกันแบ่ครับออกไปกินข้าวครับ
เอามาอัดกัน
เพิ่นก็สิกั้นตั้งแต่ <laughs> อย่าเล่นนะมันเสียเวลาเพิ่นก็สิกั้นตั้งแต่หน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ครับแต่ว่าหน้าธรรมดาเพิ่นบ่ได้กั้น เอาไปอยู่บ่ซีนแต้มฮะ
เอาไป
โอ้มาเสมอนี่เนาะทาแป้งแต่งตัวเขียนคิ้วขีดตาทาปากเฮ็ดเปิ้นเวินอยู่โอ้ย
คนกำลังมีผู้บ่าว
ภัสราผ้า ภัสราสาวลาวครับหรือว่าน้องนายครับชื่อคือกันอีก น้องนายครับมีแหวนข้างซ้ายอีกเด้คุมื้อนี่
เฮ้ยพี่น้องเขามีแต่ถามมาข่อยมีแมนข้างซ้ายบ่พี่น้องบ่แม่น
ข้อยใส่ซื่อๆเด้
ค่อยซื้อเองใส่ค่อยใส่ซื้อ
ซื้อเองใส่เอง
แม่น
เออ ไป วิถีสาวบ้านๆครับ สาวบ้านๆตามชนบทครับก็ขี่เลาะขี่เล่นไปตามทงไร่ทงนาตามเฮือนตามซ่านไป อันบ่มีเวียกก็นอนเว้นเท่านั้นแหละครับ <laughs> ก็เป็นวิถีเพิ่นครับเป็นวิถีเพิ่นเพิ่นก็ อยู่กันแบบนี้นะครับตามพื้นตามเพตามวิถี เฮ็ดได้สิไปได้บัดนี้
อะไรนะพร้อมกัน
เดี๋ยว คิดก่อน เดี๋ยวพ่อคิดก่อนลูก
ไอ้นายจะกับมันยอมกดเกิบเนาะ
กูมีคู่เดียว
เกิบคู่ใจ
กูมีอยู่คู่เดียว
ไม่ใช่รอดหรือสิร่วง
ก็ได้คืนพุ่นแล้ว
ทำได้ลงนี่ครับที่ล้มเองวะ
บ่ลงบ่ได้ดอกใครเจ้าบ่ถอดเกิบไป
โอ้ย
เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ทำได้
ไปทางไหนก็ไปเบิ่งก็ซื้อดอกพูดคืนพูดแล้วห้อยบอกจกพุ่นน่ะ
ถ้าเจ้าขึ้นได้อะจะไปทางนี้โลด
เบิ่งเด้อครับซอสเด็ดครับ
เร่งอย่างเดียวห้ามหยุด
สาวลาวขี่รถข้ามขี้ตมครับ
มันจะล้มเด้ไอ้นายก็ไม่ได้
เอ็มบอกเร่งอย่างเดียวเขาจะหยุดในวัฒนา
ถอดเกิบแล้ว ถอดเกิบถอดเกิบ เกิบเปื้อนมันสิยากตีนเปื้อนมันล้างง่ายอยู่ได้ เบิ่งนะครับเบิ่งทางสิไป
โอ้ทางเลย
เรียบร้อย
เอาลงเอาคอมาลงน้ำไปโลดไหน
เรียบร้อย
ไปไม่ได้โอ้ยขึ้นได้นี่อะไร
เรียบร้อย
ถอยก่อนหยุด
เรียบร้อย
จะพาไปเอา
โอ้ย โอ้ย
ถ้าคำลงแต่ทีแรกกับเป็นยังเนาะเฮ้ย
เออลงเลย
ลงเลยมันไม่ได้ลง
อ้าวใช้เวลาก่อน
ใส่เวลาก่อน
นะได้แล้ว
โอ้ยสาวลาวชนบท
ของแต่อีหลีไอ้นายก็ไม่ได้จ่ายเอา
พี่คืนพี่ยังสิง่ายกว่าพี่คืนนี้มาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปน้ำใหม่นี่
ใช่น่ะเมื่อกี้นี่จ้อยโมมานี่
นี่ตอนแรกเขา
มันมาว่าหัวนั่นอีกเนี่ย
ตายตาย
นี่
ไปได้บ่บัดนี้
เอาเลยเลย
เออขึ้นใหม่ไปเลยโอ้เสียนไปสาวลาวเว้ย โอ้ สุดยอดอีหลีครับ อีเด้ออีเดิกไปโอ้
ตาต้องรถเจ้าขึ้นมานี่
เออเบิ่งโลด
สู้ๆนะเราจะยืนอยู่นี้นะ
เออ เดี๋ยวผมสิมาลองนี่นะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดน่าจะขึ้นได้อยู่มั้งครับนี่ ลองนี่ มันเป็นทางไปหน้าครับเพิ่นพาลัดมาครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมมาแล้วครับเทื่อหนึ่ง บรรยากาศค่อนข้างดีครับน้ำไหลขึ้นฮอดสมัย ใส่เบ็ดกบเด้ใส่กลางเว้นก็ถือเด้ครับสมัยแต่กี้แต่ก่อนนี่ใส่กลางเว้นใส่เบ็ดกบในทุ่งนาใส่เบ็ดกบตามบุงตามหม้องน้ำไหลจังซี้นะครับยามมื้อแลงก็ใส่เบ็ดปลาพร้อม บ่ทนอยู่บ่ทนกินครับบ้านเพิ่นค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แรงครับ ว่าสิกินหยังกันนะ เดี๋ยวเราก็ไปครับบัดนี้ลุยกัน เฮามันเซียนอยู่แล้วไปครับลองเบิ่งครับสิเป็นจั่งใดครับ <laughs> ติดเว้ย จำเลยไปบ่ได้เลยครับ มาสุกมาสุกมาสุก สั่งกันมาครับ
ไม่ได้
สีสุกหรือสิครับ
ตีนมาเถิงอะ มันดังมาค่ะ
สั่งกันมาดึงมาดึง มันบ่ไปด้วยนี่
เที่ยวชอบกันนะ
เออ
ทางหมู่บ้านนั่นเดียว
โอ้
ไป
โอ้ย
เพื่อนนายไปเกิด
ตายไป
อ่ะบอก
บ่ไปเลย
อุ้ย
ดึง
ดึงรถนะ มาเลย
<laughs> ปล่อยสองสาวกับผู้ชำนาญการครับ
หน้ามาตัวเอง
ผมไปบ่ได้ครับเพราะว่ายังรองเท้า
อย่าบ้าเด้อ
ข้ารองเท้าครับ
จังแม่งซ่า มาได้ดิมาทิมให้หมู่ นกขึ้นไหนเอ่ยยุด
มันบ่ขึ้นดอกเขาต้องมาทางพี่
มันทามาอย่างนี้
สุดยอดอีหลีสองสาวนี่ ลุยแห้งเลย
ตื่นแล้วนะ อีหลี
เป็นอะไรเนาะมาดิเนาะ
ไปสิว่าสั่งกะว่าเด้อวันนี้ ไปคาดถอดเกิบ โอ้โห สิ่งแห้งเลยสาวลาวเว้ยโอ้ โอ้ สุดยอดเลยวะ โอ้
นี่เราทิมให้หมูเนาะฉลาดเลย
สาวลาวในชนบทครับพาลุยครับ เรียบร้อยเลย
นี่เราเป็นทีมให้หมูจังซี่จังซี่
เดี๋ยวไอ้สิเลี้ยงขนมดอกคนละ 2,000 โอ้ อยากขนาดครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับขึ้นจากกี่ต้มหรอเดี๋ยวไปเจออีกหมองนึงเนี่ยบัดนี้ บ่นมองนึงกับสองหมอง
เฮ้ยกระแจรถเอง
เรียบร้อย
จะไปถอดเนี่ย
เสีย ใจรถหลุดมือเสีย
ตายนี่แหละ
ถอดดูเขา
บ่สิพิมพ์
ถอดออกดูนาย
ไปบัดนี้
บ่อนเจ้าขับเองเด้อบัดนี้
สาวลาวนี่เพิ่นจะเชี่ยวชาญนะครับสาวลาวในชนบทเพิ่นจะเชี่ยวชาญในการแบบว่าขับรถขับเรือครับ การไปการมาเพิ่นก็จะคล่องนะครับ ก็เลยต้องได้ให้เพิ่นเอาขึ้นให้ว่างั้น อีกอย่างหนึ่งผมก็นั่นคือกันนะครับผมก็แบบมันเปื้อนครับ บ่ได้ถอดรองเท้าน้องเขาเปื้อนแล้วก็แล่นมาเอาขึ้นให้ พอไปได้เสยเลย
มาจ้า
เปื้อนเบิด
มาฮอดเฮือนน้องเจลแล้วครับ
คิดว่าต้องสบาย
กะนี่น่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมา สบายดีน้องเจล
สบายดีจ้า
สบายดีสาวเจล Channel ครับ
โดย
ช่องใหม่เพิ่นช่องเก่าเพิ่นถูกแบนครับ
ปิวไปแล้วพี่น้องไปปิวไปกับน้ำแล้ว
<laughs> ปิวไปกับน้ำครับเดี๋ยวพานี่น่ามาเฮ็ด อิหยังเกาะ
ลง
ลงทะเบียนซิมเนาะไปลงแล้วบ่
ยัง
ไปบ่ไป
ไป
ไปมันแล้วไปไปนำกันอยู่บ่
เออ
โอ้ยุงตบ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 หน้าผากมันกลางคิ้วเลยตบตบอู้ยตบแห้งกว่านั้นได้ไหม อู
เลือดจะออก้
ย
โอ้ยเอามาเอามานั่นมีอีกตัวหนึ่ง
<laughs> โอ้ตบบสะใจเลยว่ะ
ไปบ่หย่าไปบ่
ไปอยู่บ่เจียวไปนำกันอยู่บ่
ไป
ไปเนาะจักหน่อยเนาะ
อยากไปดำแล้ว
มันเป็นร้านค้าหรอวะ
แม่เป็นทางผ่าน
เอ้ ย
เจล
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องหาเจ้าภาพก่อนถ้าเป็นร้านค้านี่ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อนครับ ล็อกรถไว้ก่อนเดี๋ยวสาวเจียวสิลักไปขาย
ป้า
สามสาวนี่ก็ถือว่าเป็น สาวลาวในชนบทเด้ครับอีเด้ออีเดิงไปขับรถตกหลุมตกบ่อตกขี้ตมไป เดี๋ยวมาล้างตีนแล้วครับเมื่อกี้นี้
บ่ได้ซอยได้ตบขี้ตมกะ
น้ำบ่น้ำรถ
ชอบปืนรถเอง
เออ
บ่ได้ง่าย
โอ้ยมันก็ซอยบ่ได้แล้วเบิ่งก็จะเฮาก็บ่แห้งเฮาแล้วจะไปซอยไผได้
ทางส้มดีหรอ
เออมันก็เดี๋ยวมันก็ดี
ฟังมันก็ดีแล้วยามแรง
<laughs>
อาหารค่ะ
บ่
ค่ะที่สอง
โอ้ห่านพุ่นบ่โอ้ห่านน้อยๆมีลังสีเหลืองบ่
แม่น
โอ้นี่ครับ
มาขายเพลนำใดอยู่นี่
ว่างๆ เป็นว่างจากเวียกจากงานเพิ่นก็มาซุ่มกันเล่นกินส้มกินแซวย่างเลาะบ้านแบบนี้แหละครับ
ใส่สมอยู่ใช่
หาได้มาขามหามาสวยนะ
ยังบ่ทันกินเด้
เปื้อนมันเปื้อนอีหลี
อันนี้เพิ่นสิพากันไปร้านค้าครับพาน้องอีน่าไป
ใส่ซิป
ลงทะเบียนซิม
ลงทะเบียนสิน
ถ้าบ่ได้อีหลีก็จังเอาเบอร์นายใส่ก็ได้อยู่ใกล้กัน
เบอร์ไผ่
เบอร์เจ้า YouTube มานำกันครับถือว่าเป็นการให้กำลังใจครับจักสิผ่านไปได้หรือบ่รอบที่4แต่ถ้ารอบที่5นี่ก็
ได้มาขาม
เนาะจักสิว่าจังได๋แล้วเนาะ
ไปเศร้าเลยเขาบอกไป
นี่น่าเฮ็ด YouTube บ่ได้กับติดตามช่องข่อยด้วยจ้า
บ่ต้องเศร้าเสื้อเฮานี่บ่ต้องเศร้าอีหลีมันเฮ็ดได้อยู่
งานขนาดนั้นเศร้าเลย
คือบ่ คือจริงๆอะมันมีหมู่มีพวกมีหยังนี่แค่สร้างช่องจริงๆมันบ่ได้ยากเลยคันเรามีเวลาแต่กี้มันก็จบไปแล้วนะ
บ่มีแต่ว่าเจ้าบ่มีเวลา
ก็เจ้าแน่เจ้าบ่มีเวลา บางถ่า3 เดือนจะลงมาเถอะหนึ่งให้ถ่าเพิ่นโอ้ย
3เดือนลงมาเทื่อหนึ่ง
เรื่องมาขามของเรา
คือผมก็ไปทั่วทีปอย่างที่เห็นนั่นแหละครับไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วก็เฮ้อ
บ่อยากมันทางนี้
ผู้ใดนั่น โดยเห็นอยู่ไสบ่หั่นนี่ แม่นเลาบ่อยู่เรือนเจ้า
เห็นในทาง
ไป คนละบ้านนี่ใช่ไหมอยู่เฮือนข่อย
คนละคนบ่ เอ้าคือเสื้อแบบกันเลย หน้าตาก็แบบเดียวกัน ขอโทษเด้อทักผิดคน <laughs> ทักผิดคน ว่าแม่นเฮือนคนนั่งเฮือนนี่นาครับเมื่อกี้นี่บ่แม่นคนละ
คิดว่าเออบ่คิดเอ้ยฮับ
เออคนละคนกัน
หน้าเล็บออนไลน์น่ารักของเรา
น้องก็ใส่เกิบมากอะดิใส่เกิบซบก็ได้
นั่นคือบอกมาตะโกนเห็นไหมคะ
แค่ละแค่แล้วนี่
เห็นก็เห็นแหละ มีคุอย่างเด้อหั่นนี่เนาะ
ซื้ออยู่ไสวะนี่
นี่ดิซื้อรักษามันสิจักบาทตัวมันจะกีบมันตัว
ไกลแท้ๆเนาะ
โอ้ยไปนี่ก็รถตอดๆไปนี่
เจ้าถามเขา
เรียบร้อยครับบัดนี้
ให้เขาลงซิมใหม่นะอยู่รักษามันก็มีแบบอันนั้นอีกนะ มีแบบเขาลงให้พร้อมเลยก็มี
แบบลงพร้อมกับมีแบบเฮาเพจเองก็ได้
แม่น
เฮาก็เอาชื่อเฮาแล้วลงมันจะง่ายเฮาก็เอาซิมใหม่เลยเปิดซิมใหม่ของเฮาลงแม่น
แม่เพื่อความปลอดภัยคันเขาจะเอาไปเฮ็ดธุรกรรมส่วนตัว
แม่นเฮาเฮ็ดธุรกรรมตัวนี้อยู่แล้วไปอยู่บ่
มันยาก
ลุยแล้วนะ
ป๊าดตกซ้อน
ง่ายแม่
พวกลงไปหาเรียนนี่
อ่างค่ะ
บ่ได้ไกลปานนั้นนะ
เราไปหาเวียดบ่
เบี้ยลงได้อยู่บ่
บ่แค่ซิมแค่ซื้อซิมเอามาแล้วก็เอาแปลงลงทะเบียน
หายวิ
อ๋อให้เจ้าลงให้เนาะ
หามาขาย50,000กูแล้วซิมค่ะ
เออไป
ไปเดินทาง
เจ้าจ่ายบ่
ไปเออ ไป
เจ้าก็ไปนำกันแล้วว่ะ
ไป <laughs> ไปคือเก่าขี่รถมาสักกะแล้วเนาะหั่นเนาะ
เออ แล้วคือได้คือน้อยศาสนาห่วง
แม่งซาสอ
เกิดปัญหาจนได้ครับเป็นซิมที่แบบว่าเขาลงทะเบียนมาแล้วครับเป็นชื่อผู้ชายแต่ว่าเพศหญิงว่าซะสมพอมันส่งอันนั้นบ่ได้ครับ OTP ชื่อมันบ่ตรงอะนะกับอิหยังเนี่ยพวกเลขพวกหยังก็สิอาจจะบ่ตรงกันบ่จักละแต่ถ้าเบิ่งครับมันสิเป็นแนวใดครับผมก็งงคือกันบ่เคยตั้งช่อง YouTube ยากปานนี้จักเทื่อ
แม่นบ่ได้ตั้งบ่แม่นเจ้าให้เขาตั้งให้เลยบ่ประจักษ์
แม่นให้เขาตั้งให้แล้วลืมบ่จัก
มารถแรก ให้เขาตั้งให้
บ่บ่ได้เคยให้ตั้งจ้าคือเฮาหมู่เว้าลงทะเบียน
บอหนาค่ะ
ก่อนสิเว้าแนวอื่นก็หากินน้ำซะก่อน
เขาให้ลงทะเบียนเบอร์นี่น่าจะมีปี
บ่สำเร็จครับเราต้องผ่านไปได้ครับ ไปซื้อซิมร้านเวียดซื้อซิมเปล่าเนาะ แบบบ่ต้องลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มาให้เลาเฮ็ดให้เนาะ ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับนี่แหละครับวิถีของสาวในชนบทสป.ลาวครับสิไปไสสิเฮ็ดหยังก็ค่อนข้างที่ต้องใช้เวลาจักหน่อยเนาะ
แม่นทางเปื้อนช่วงนี้เดินทางยาก
ใช้เวลาใช้ความคิดเพราะว่ามันก็คือว่านั่นล่ะครับอย่างที่เห็นนั่นแหละครับวิถีชีวิตอุปสรรคแต่ละอย่างก็มันก็มีครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับก็
มาถึงการเดินทางเลย
<laughs> สิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนี่ก็ต้องใช้เวลาโดนเดะเนาะบางคนบางสิ่งบางอย่างนี่ไปสวรรค์นี่ก็เบิดมื้อเบิดวันเนาะ
แม่น แม่น
อืม
เพื่อไปเพื่อมาเดินทางก็เป็นชั่วโมงแล้ว
เพื่อไปเพื่อมาแม่นคันแค่ไป หลักสามนี่ก็คักแล้วเนาะโดนเติบอยู่เดะไปก็ได้
เฮิงคือกันนี่ทางเปื้อนอันนี้ใช้เวลาเฮิงค่ะ
อืม แล้วก็ไปกันต่อครับลุ้นไปนำกันครับว่าสิสำเร็จหรือบ่มื้อนี้ ไปครับตอนนี้เราก็จะไปซื้อซิมกันครับก็พอดีมีรถอยู่2คันครับรถน้องเจลเพิ่นก็ บ่อยู่ครับ ไปได้บ่ เดี๋ยวขี่รถอ้ายก็ได้ มันจั่งดีรถนี้น่ะมันห่างพวกเจ้าอัด3เด้อ
โดยรถข่อยมันห่างเนาะมันอัดสามมันอัดสองบ่ได้
เพิ่นจะขี่3คนครับ บอกว่าขี่กับอ้ายผู้หนึ่งนะ
บ่
<laughs> นี่แหละครับชีวิตสาวลาวครับสุดยอดอีหลีทรหดอดทนครับ ไปแล้วเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับว่าสิได้หรือบ่ครับไปซื้อซิมอยู่ฮ้านเวียดครับ โอ้ย
ลงกลางทางบ่เป็นนานมาฮอดแท้
ฮะ บ่เห็นผู้สาวก็เลยแวะซื่อๆ
ไปจอดหยอกสาวบ่
โอ้ยรถก็ได้ เหยียบหม้องนึงก็ไปเหยียบถึกแต่เบรกเว้ย ไปถามเขาเบิ่งเขามีอยู่บ่ถามเบิ่งดูเอาเครือข่ายหยังเอาหลักใด
ละเก้า
หลักเก้าเนาะเออ ซิมโทรศัพท์บ่มีบ่ โอ้
โทรศัพท์บ่มีเบิดเลยจ้ะ
เรียบร้อย ตายสากมากนี่แหละครับอุปสรรคของเพิ่นครับเห็นบ่ทุกคนว่าง่ายครับมันบ่ได้ง่ายเลยครับการเฮ็ดแต่สิ่งแต่ละสิ่งแต่ละอย่างครับ
น่ะ
<laughs> หน้าตาแต่ละคนบัดนี้ ได้ยินเสียงตู้บ่ได้ครับ มือตีนอยากสั่นโลดถ้าได้ยินเสียงตู้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้เฮาบัดนี้
โอ้
ไปพู้นโลดนะบ่ได้ไกลปานใดนะ5 หลัก
ไปรักแม่หารักเด้อ
เออ
คำที่ไปพุ่นคือว่าแบบหาตอนตัดเมื่ออะไรบัดนี้ชอบออกหลักสามเลย คิดแน่ไอ้นายเจ้าก็ได้
อันนั้นเด้อพังเอาสิว่า
บ่แล้วคันบัดเมื่อมันก็เสียเวลาติถ้าเพิ่นสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปัญหามันผิดพลาดมาอีกบ่มีเวลาแก้ไขได้ค่ำหนีเมือนอนได้กู
พังเอาสิว่า
เออ
คันเอาเวลาอันเอาไปตั้งนี่สิเจ้าบ่ได้คลิปจักอันอาลีมันค่ำเลยได้ใน3
แม่นบ่
โมงเลย
ไปซั่นไปถ่ายคลิป บ่มีครับได้ลบเมือคือเก่า โอ้นี่แหละครับอุปสรรคครับอุปสรรค คันสิเข้าเมืองก็ระยะ โทษด้วยครับระยะ5 กิโลนี่เพิ่นก็รู้สึกว่ามันไกลเด้ครับมันไกลมันยุ่งยากอะนะเดี๋ยวก็ท่าเบิ่งให้ตามชมครับว่ามันสิสำเร็จหรือบ่ครับภารกิจนี้ สามสาวครับลุยอย่างเดียว เป็นจั่งใด
ข้อยอยากให้เด้
เฮ็ดจั่งใดต่อไปเรา
เฮ็ดจังไดนี่เฮ็ดจังนี่ตีนก็ได้
เดี๋ยวสิพาไปหาขุดจิโรจิรอไปพี่น้องหากินหาอยากไปบัด
เมื่อยเด้
หากินหาอยากไปบ่บัดนี้ บ่สำเร็จอีกแล้วภารกิจน้องนีน่า
บ่แล้วอะ
บ่แล้ว
ก็มันยากเนาะ
ไปหาขุดจิลงจิรอเฮาเปลี่ยนแผนเฮาหาเวียกดีกว่า
ให้เฮ็ดงานไป
จั่งสิได้เวียก คันหาเลาะเล่นนี่บ่ได้เวียก มันได้อยู่ดอกเดี๋ยวสิพาไปรักษามื้อแลงบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องคิดมากบ่ต้องตกใจบ่ต้องเสียใจ
ข้อยต้องถ่ายคลิปไว้ถ่ายมันบ่
สิเฮ็ดจนให้มันได้ถ่ายไว้โลดนะ
เอ้ยนะ
อ้ายสิเฮ็ดให้จนได้ล่ะเบิดชาตินี้อ้ายต้องได้ล่ะอ้ายต้องเฮ็ดให้มันได้ล่ะ
บ่ได้ก็ได้ บ่ได้ก็ได้เอา
<laughs> มันต้องได้ล่ะเออ บ่ได้ก็ลบแม่งถิ้ม
เฮาก็เมื่อแต่เว้นๆเนาะ
แม่นนี่แหละ
ไป นะ
นี่ก็จักเมื่อจักหน่อยนี่
ไปนาประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
ถามอีหลีรู้สึกท้อบ่
ท้อเลยขับรถจะใต้สุดเหนือ
สี่ช่องแล้วเนาะ
สี่ซ่องแล้ว
ช่องที่สี่แล้ว นะสู้ต่อไป
มันอยากปิวอยู่ใดอันนี้กะคอยกดเข้าเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวอ้ายสิเฮ็ดให้จนได้ล่ะถ้าเบิ่งมันเป็น